มาปลูกเลยนะพี่น้อง
ปลูกแล้วตัวนั้นฮะตัวนั้นปลูกแล้ว โอ้ย อันนั้นบ่ที่ปลูกฮะ
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศ
สวัสดี
มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้สาวกิ่งสิพาพี่น้องนั้นไปขุดสวนที่สาวกิ่งสิปลูก หมักถั่วและก็หมักแตงนะพี่น้องสาวกิ่งขุด อันนี้เป็นสวนใหญ่เลยเนาะสวนใหญ่กว่าที่สาวกิ่งขุดแต่ละเทื่อเนาะสาวกิ่งบ่ได้ขุดปลูกหมักเล่นนะพี่น้องสิปลูกหมักถั่วเนาะเป็นหมักถั่วเนื้อแหละฝักยาวเนื้อ อหย่างวะบ่จื้อ <laughs> แล้ววันนี้สาวกิ่งสิไปปลูกอยู่พูดพี่น้องทางพูด แล้วสาวกิ่งสิ คิดว่านะพี่น้องคาดคะเนว่าเนาะสาวกิ่งกับแม่นะร่วมกันว่าสาวกิ่งนะสิปลูกหมักถั่วกับหมักแตงนะส่วนมันเหลือกินเหลือใช้ในครอบครัวก็สิเอาไปขายอยู่ตลาดนัดละกะ ส่วนมื้อมีตลาดนัดก็สิไปขายอยู่ตลาดนัดเนาะสมมุติมื้อบ่มีตลาดนัดสาวกิ่งก็สิขายอยู่บ้านเนาะ กะวางแผนกันไว้นะพี่น้องจักสิเป็นอะไรละไปเบิ่งนำกันเลยเนาะขั้นตอนแรกกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะขั้นตอนแรกก็ต้อง ขุดดิน ไปขุดดินก่อนนะพี่น้อง อยู่จิโร่ พี่น้อง กำลังหาไม้ออกเนาะแล้วผัดหามออกได้อันหนึ่งกันสองอันเนาะกับแม่ลาแล้วผัดได้จิโร่ตัวหนึ่งเพราะมันอยู่ในนี่
บ่เอาก็ย่า
ได้ไปปล่อยเลยเราไม่เอาดอก
ว่าก้อยครับกินผักสะดวกกว่า
วิธีปล่อยจิโร่
<laughs> ก็กินดอกเอา สองมือเด้อหนักเด้
ปอ
เบี้ยนเบี้ยนไปทางกุกเสาเด้อเจ้า
พวกเขาเลย
ลองไปดิ
เอ๊ะมาทำไฟมาทำไฟ
ลอง หัวให้มันใหญ่แท้นี่
เสียดหัวเด้อพี่น้อง
ถั่วปลูกถั่ว
มัสแตง ปลูกมัสถั่วแล้วก็มัสแตง เราด้วยนะคะเอาฟาด บัวบัวตัวนี้นะคะเอาฟาดงู
ปลูกแตงปลูกถั่ว ไม่หัวก็ตั้งหลายเนาะ
เครืออย่านางบอก
โอ้ยโบกกระโบกยา จะไปปลูกมันกับเบี้ยมันกระโบก เขาจะปลูกเป็นแถวไปอย่างซี่ได้นี่ตัวนี้
เออ
ผมสีใส่ข้างง่ายเลยตัวนี้ขึ้นนี่เลย ขึ้นไปที่เนาะ นี่ไปต้องเสียมาใส่หัวเสือมันนะเนาะ
เนี่ยพี่น้องแม่ดาก็ได้ใส่เสียมจกคุดไปก่อนแล้ว แล้วสกิงสิคุดแล้วก็สัญญาน้ำกัน เอ๊ะก่อนทำไมก็หัว นี่ เอาคิดว่าเจ้าทับหลังตีนด้วย เอาคิดว่าเจ้าทับหลังตีนด้วยเมื่อกี้อุ๊บอุ๊บคอยอะไรยังอยู่สลอ
อ๋อพี่ดิน
มาเฮา ถั่วยาวฝักเนื้อ
ตัวนี้ยาวของเขา
แล้วปลูกถั่วยาวฝักเนื้อนะพี่น้อง สกินก็ไม่ลากับปลูกเอ้ยปลูกใส่คอกงัวด้วยนะพี่น้อง
ของงัวสักที
ไปกินนะงัวสกินปลูกนะนี่
โอ้เมื่อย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 
เมื่อไหร่เข็มจกนะมักครับ ว้า
บ่โจกก็เสียเพียงพุด
เออ
ลูกคุณแห้งใจปลูกหลาย ที่ปลูกมันนี่เลย มือใด
ปลูกมันนี่ปะ
มือได้เลย
เออปลูกมันนี่แหละ
ถ้ากลับมาเอิญ
ปลูกมันนี่เลย
มือข้ามหมากระดก
ปลูกมืออื่นเลยค่ะ เออโศกเครื่องปลูกโศกนะ
โศก
โศกเครื่องปลูกมันเจ้าเอิญนะ มันคามอย่างจ้ะ โอ้ยเกี่ยวกับปลูกหันหยามันคามนะ
ปลูกหวานปลูกหยา
เขาจะเป็นมือแข็งนะพี่น้อง
ปลูกผักปลูกนางตะวันพหัสและ ปลูกถั่วแตงแต่นี่ปัญหาที่วันคาม
ว่านนี่มันจันทร์จะคอยปลูกหมากกัน คอยปลูกพักว่านเนี่ย
ปลูกแต่เฮิงเลยสวนก็ได้ปลูกเลยสวนนี่เขาได้ปลูก
เออเพิ่นว่าพื้นแหกวะแม่
ง่ายเด็กเนี่ยแข็ง
อ่ะมันแหนบ ดูสกิ้งคือสตรองค่ะนะพี่น้อง ป้าพี่น้องสกิ้งกับคุดมาได้นี่นะพี่น้องได้ผู้ช่วยใหม่จ้าเป็นสาวหลาเด้อบันนี้โบแมนแม่ลานะแม่ลาพาโอเลเมื่อแล้ว นี่ เดี๋ยวพี่น้องระวังคอกนะสกิ้งกับสิปลูกคือกันเนาะ ระหว่างสวนตัวนั้นกับสวนสีมีผ้าแยงอ้อมแล้วก็จะเป็นสวนที่สกิ้งปลูกมาเครือเล่นไปแล้ว ที่อันเว้าแบบคือใจสิขาดนี่ก็แบบเมื่อยคุดอันนี้พี่น้องใส่เสียมจกดวงนั่นคุดแล้วก็เสียมจกมันอยากร้อนนะพี่น้องอยากร้อนพี่เขียวสกิ้งไปจัก ไอ้สกิ้งสิคุดต่อพี่น้องนี่สาวหลากำลังทำการเอาหญ้าออกจากดินอยู่เนาะเขาเอิ้นว่าเสหญ้า ก็ได้เห็นตารางแล้วพี่น้องหนาเพิ่นปีนมา เห็นเนาะพี่น้องปีนมาแล้ว
สบายดี
ไปเสียหญ้าต่อสกิ้งก็สิไปคือกันพี่น้องบัดถ้ามาเบิ่งบัดสกิ้งเสียหญ้ากับคุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สกิ้งเอ้ยสกิ้งสิปลูกแล้วเนาะเว้ากันเริ่มเลอะเลือนแล้ว
ปลูกเลย
ในขณะนี้แม่ล่ากำลังขุดอยู่เนาะพี่น้อง
เมื่อยก็ตาย
เอาแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนคนขุดใหม่แล้ว
ฮัลโหล คุณลงไปมีปูนเป็นด่าน พึ่งหมดแพ้นะ
นี่พี่น้องเป็นหมักถั่วอันถั่วเนื้อฝักยาวนะอันนี้ค่ะสกิ้งสิปลูกหมักถั่วนี้แล้วก็แตงกวาเนาะอ่ะบักหลาถืออันนี้
แตงกวา
แล้วก็แตงกวาเอายังผิดทาง แตงกวาลั่นทุ่งจ้า จะปลูกหมักถั่วก่อนนะมันนี่ค่ะ
ลันทุ่งนะ
ให้น้องถือติญาติแต่น้อง
มันบ่เป็นแตงกวามันหมักแตง
อ่ะพี่น้องคนคุมงานเอาถิ่มแล้วอะ คนคุมงานผู้เสือขาวนี่ค่ะ เอ๊ะ เอาให้น้องเอาให้น้องเอาให้น้อง นี่ คนคุมงานเด้อมัน
นอน นอน
นอนน้อย โอ้ยว่ะ อุ้ยมันยังอันนี้จะมาให้น้อง
นอนเอ้ย นอนนอน
นั่นพี่น้องไม่ล่ะพูดแล้ว นี่เป็นคอกงัวเก่านะจ๊ะ
ทำในมืออื่นเฮ็ดไหม
เรื่อง แม่นมื้อนี้จะปลูกซ้ำนี้ก่อนเนาะมื้ออื่นน่าจะได้เห็ดใหม่
มาตักให้
เอาแม่ มันจะสิปลูก ได้อยู่อันนี้ผมอยู่
ใส่กระเป๋างามเหรอ
เอ๊ะลายว่าแม่
ประมาณในซองเลย
<laughs> นี่เนาะซองหนึ่งพี่เนาะ ซองนี่5,000 กีบเนาะ10 บาทนะแม่ อันว่า10 บาท5,000 20 บาท 10,000นั่นแหละเนาะ
ใส่ ในเดียว พอ
โอ้จกหูลงไปกระป๋อนในเนาะพี่น้องจกหูลงไปแล้วก็ป๋อนเมล็ด จะเอ๋ จะเอ๋
ว่าที่ปลูกนะ
<laughs> มาแล้วหมูกันเลย เร็วกัน เร็วกันเนาะ มักช่วยเนี่ยมักช่วยสิแคบบ่ห่างวะคือหัวกันอ้าว มาหดซะทำไม มากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม นี่ปลูกไปเลยจ้า มันบ่เปียกแล้วจังหดตำลังเลยนะพี่น้องอ้า สกิงหายในนี่มาพอดีเลยยังสองคุมกะยังสองเม็ดเลย เอ้าเม็ดนี่เหียเนาะสมพอจังยังสอง อ่ะอันนี้แถม สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดอ้าวไอ้
สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
ล้างมือแน่
น้าหมดนะ
ปลูกแล้วก็จะหดนะวันนี้ มื้อหน้าสิมาต่อ <coughs> มื้อหน้าสิมาต่ออีกนะพี่น้องเพราะว่า วันนี้มันก็จะขำแล้วสวนตัวนั้นกับท่านหดเนาะมักเล่น สาวกิ่งแต่งสวนใหม่พี่น้อง พี่น้องยังบ่เคยเห็นเพราะว่าสาวกิ่งเป็นรอยแต่งมาตอนถ่ายคลิปสาวกิ่งบ่ได้แต่งเนาะก็คือสาวกิ่งเสียหญ้าออกกาสิเบิดแล้วสาวกิ่งก็ได้วันพักกาดแล้วน้ำหนึ่งแล้วก็เห็ดมักเล่นเป็นแถวแล้วก็ปลูกผักอีตู่นำ ไปสาวกิ่งสิพาไปเบิ่งนิดนึงนะนิดนึง
นิดหนึ่ง
ไป นี่นะพี่น้องสาวกิ่งได้ไปตกแต่งสวนใหม่นะสาวกิ่งสิเริ่มฮดตั้งแต่โก้มักเล่นแถวนี้เลยเนาะสาวกิ่งปลูกเป็นแถวแบบนี้เลย อันนี้ก็แถวไปทางนี้เอาไปเสร็จครับ ถ้าอะไรดอก สาวกิ่งโชว์กันเนาะ สาวกิ่งฮดถูกเช้าแรงนะพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้องแวบเข้าสวนมากกันเห็นเป็นจังซี่เลยเนาะ สาวกิ่งเพิ่นจัดสวนใหม่เนาะพี่น้อง สาวหล่าเสียหญ้าแต่ว่าสาวกิ่งจัดสวนเมื่อวานนี้เนาะก็เลย ได้จังซี่เลยเนาะพี่น้อง
ในภูผลผลิต
สวนก็จะงามเป็นพิเศษนะ เพราะว่าสองสาวงามอะนะ <laughs> หลงตัวเองแล้วหนึ่งสองสาวงามอัน
ผักอีหยังกันนี่
ผักกาดเด้อตัวนี้ผักกาดตีนเอ้ยผักกาดซ้อมหรือว่าผักกวางตุ้งกวางตุ้งอีหยังบ่ฮู้จักสายพันธุ์นี่กวางตุ้งอีหยัง
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งอะไรก็ไม่รู้นะไม่จือ แต่ว่าเป็นภาษาบ้านๆเขากินกันผักกาดซ้อมธงผักกาดกะ น่าจะอันนั้นแหละ เพิ่งจะหวานสดๆร้อนๆเลยเด้อตัวนี้น่ะคันแท้ท่านได้เปียกนะพี่น้องคันนานท่านได้เปียกเลย เพิ่งจะขุดเมื่อวานนี่เองตัวนี้
นี่เลยคือว่าไทย
นี่เนาะข้างบักเล่นสกิ้ง น่ารักแฮงนี่พี่น้องง่ายเพียงพี่เลยเด้อนี่เพียงไม้อันนี้แหละ ตัวนี้
ตัวนี้ทันได้เพียง
โต นี่พี่น้องเริ่มใหญ่แห้งนะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือจุดนี้เลยตัวจุดน้อยๆนี่สกิ้งบ่จื้ออันเนี้ย อันนี้จะเป็นผักอีตู่แมงลักเนาะ ผักอีตู่โอ้ดินทับแต่บางนี่ สิได้หาลักมาซักเบิดเพราะว่ามันเซ อันนี้สกิ้งหากมาใส่เมื่อวานนี่คือกัน
แม่เอ้ยมาถ่ายบ้างนี่แน่
เมื่อวานหรือว่ามื้อซืนแล้วก็มีต่อทางนี้น้ำเนาะหน่อยหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยน้ำนี่
แล้วสกิ้งกาเห็ดผักข้าวทองอีกบนหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้สลาพาไปเบิ่งนะพี่น้องสกิ้งเอาน้ำพดก่อน
แต่งเสียงงาม
มื้อซืนนี้สาวกิ่ง และก็สาวหล่าก็ได้มาจัดเป็นแถวเนาะพี่น้อง
นี่ นี่ละ ไป
มาจัดเป็นแถวแนมเข้ามาสิเป็นจังซี่เนาะเหี่ยวกระแตวอยู่
<laughs> มันเหี่ยวนะพี่น้องเพราะว่าสกิ้งยังบ่ได้พดมันยังบ่ติดเนาะหากระปลูก ทั้งอันนั้นก็จะเป็นหมักเล่นที่สกิ้งแขวนเมื่อนั้น เริ่มงามมาได้อพี่น้องแขวนยังระบาดนี้
อย่าเฮ็ด
อุ้ยบัง โพดพูให้ยายเลย
บ้านนักศึกษา บอกรัก เร็วคือบ่แนะนำ เอื้อยนี่ก็มี
สกิ้งรู้สึกภูมิใจแบบไอเดียจัดสวนสกิ้งอ้ออยู่ไหน <laughs> เอาเบาหน้าไปก่อน โคตรมักเล่นเด้อบัดนี้พี่น้องเล่นลูกหลักสกิ้งเลย
อันนี้เด้ เอ้ย
เดี๋ยวเท้ายังบ่ฮอดที่ก่อน
อันนี้เด้ปลูกหยัง
พัก หอมปอม มักเล่นลูกรักนะตัวนี้ บุกก่อนหมูเลยจุด
นี่
ไปน้ำไปก่อนอ๋อถือพักเลยล่ะค่ะ
กำลังสีมีอุ้ย
พอละ
นะคะ
ส่วนเล่นครับ อัน นั่นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับสาวกิ่งก็คือสิได้ขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ